ฉันเริ่มเลยนะ ปีเก้าเจ็ดคดีของสมิธมีปัญหาใช่ไหม เกี่ยวข้องกับพี่เฉียงใช่ไหม
คุณเดาถูกอีกแล้ว
ก่อนหน้านี้นายบอกฉันไว้ต้องรู้สิว่าฉันต้องเดาออก เรื่องหลายอย่างหนีไม่พ้นอยากรู้คำตอบต้องไปสืบเอง ไม่งั้นจะเสียใจภายหลัง
บางครั้งเกิดมาเป็นคนก็เหนื่อยเหมือนกัน น้องชายตาย แม่ก็ป่วย ตอนนี้พ่อก็เหมือนเกี่ยวข้องกับคดีนั้น เฮ้ย ทีมเอก็ยุบแล้ว ไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้าง อยากรู้จังว่าสวรรค์แกล้งผมอยู่หรือเปล่า
อย่าไปโทษสวรรค์ ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนั้นเลย ใครบ้างไม่เคยผิดหวัง มีให้เลือกแค่สองทางหนึ่งคือเผชิญหน้าสองคือหนีไปไกลๆนายบอกฉันหน่อย ทีมเอถือว่าล้มเหลวหรือเปล่า
ไม่ครับ ใครก็ดี นักขุดทองก็ดี เป็นเพราะมีเราอยู่ ขัดขวางพวกเขาทำการใหญ่ในฮ่องกง แล้วก็ ถ้าคุณไม่บอกว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการช่วยคน ถังหยงเฟยตายไปนานแล้วล่ะ
แต่เราถูกยุบทีม การตัดสินใจของฉัน ทำให้ตานายบาดเจ็บ ทำให้โชเฟอร์แท็กซี่ตาย
ผมไม่เห็นด้วย ถ้าคุณไม่ตัดสินใจแบบนี้ จีนตายไปนานแล้ว แล้วเราจะไม่รู้ความลับของจิมมี่ แล้วก็ ถ้าไม่มีพวกเราอยู่ สายลับรัสเซียทำงานสำเร็จไปแล้ว
ถูกต้อง นี่แหละคำตอบ ไม่ว่าเรื่องไหนล้วนมีมุมมองต่างกัน ขึ้นอยู่ว่ามองยังไง รู้ไหมว่าฉันกับผบตรก่อตั้งทีมเอเพื่ออะไร เพราะมีหลายปัญหานานมากแล้วที่ยังแก้ไม่ได้ ฉันไม่อยากเลิกล้มฉันขอสู้ ฉันขอจัดการแน่นอน มันคงไม่ราบรื่นไปซะทุกอย่าง บางครั้งฉันก็หดหู่ ฉันก็ต้องโทษตัวเอง แล้วทำยังไง ปรับแต่งไง ตัดสินใจจะทำก็อย่าเลิกล้ม ประโยคนี้ ต้องจำให้ดีๆวันนี้ไม่ได้ใช้ สักวันก็ได้ใช้ อ่า แล้วก็ ทีม เอ ถูกยุบก็จริง ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์จะจืดจาง มีอะไรให้โทรหาฉัน
หัวหน้าลั่ว ช่วงนี้เปลี่ยนวิธีฝึกฝนเลยครับ
<laughs>